เตรียมเส้นสานดังนี้นะคะ เส้นเหยียบ เก้า เส้น ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร เส้นสาน ยี่สิบสาม เส้น ยาว หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร เส้นตั้ง ยี่สิบสอง เส้น ยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะคะ นำเส้นเหยียบมาวางเรียงดังนี้นะคะ สลับสีดังนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยสีขาวนะ พอสานมาได้ระยะหนึ่งนะคะ ก็จัดเส้นให้ชิดกันนะคะ แล้วก็ล็อกเส้นไว้ดังในวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็สานต่อไปจนครบนะคะ สานครบแล้วนะคะ ก็จะมาล็อกเส้นไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ รวมทั้งหมดจะเป็นสองจุดนะคะ ส่วนนี้ แล้วก็เราก็จะมาล็อกส่วนเส้นเหยียบด้วยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆขยับมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นให้มีความยาวเท่าๆกันนะคะ แล้วก็สอดล็อกไว้สองจุดแบบนี้นะคะ เพื่อกันไม่ให้เส้นหลุดนะคะ ทุกๆเส้นก็จัดให้เท่ากันด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาสานเส้นตั้งหรือเส้นรอบนะคะ เส้นตั้งของเราใช้สีน้ำเงินทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง เส้นนะคะ ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะคะ เราก็จะค่อยๆสานเข้าไปทีละเส้นดังนี้นะคะ สานจนครบ ยี่สิบสอง เส้นเลยนะคะระหว่างที่เราสานมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะสอดล็อกเส้นด้านข้างเข้ามานะคะ เพื่อกันไม่ให้เส้นหลุดนะคะ หลังจากที่เราสานครบ ยี่สิบสอง เส้นแล้วนะคะ ก็ล็อกเส้นด้านบนลงมาดังนี้นะคะ ทุกเส้นนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ด้านข้างเราก็ล็อกเข้ามาสักประมาณ สอง จุดนะคะ หรือ หนึ่ง จุดก็ได้เพราะเวลาเราจะมาทำการสานขึ้นตัวกระเป๋าเราก็จะได้ถอดส่วนนี้ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะสานส่วนเส้นเหยียบขึ้นมานะคะ สานขึ้นมาทีละเส้นทีละเส้นแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะพอเราสานส่วนก้นกระเป๋าขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะคะ สานมาได้เกือบจะครึ่งหนึ่งของกระเป๋าแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆสอดล็อกเส้นด้านข้างเข้ามานะคะ เพื่อขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการดึงเส้นนะคะ พอเราสอดล็อกเส้นไว้แล้วนะคะ เราก็มาทำการดึงเส้นโดยการดึงเบาๆนะคะ ค่อยๆดึงเส้นเบาๆให้เส้นเข้ามาชิดกันนะคะ อย่าดึงแรงนะคะ ให้ค่อยๆดึง ถ้าดึงแรงก็สามารถทำให้กระเป๋าของเราผิดรูปทรงไปได้นะคะ หลังจากที่เราดึงเส้นจนชิดกันดี มีความเรียบเนียน เราก็จะมาทำการหักมุมนะคะ โดยการบีบลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะมีมุมของมันอยู่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆหักมุมให้เป็นเหลี่ยมนะคะ จะทำให้รูปทรงกระเป๋าของเราเป็นเหลี่ยมนะคะ เพราะรูปทรงกระเป๋าทรงนี้จะเป็นทรงเอกสารมีใบขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ เราก็จะทำการสานไปจนบรรจบกันนะคะ วิธีการสานก็เหมือนเดิมก็คือสานส่วนก้นกระเป๋าขึ้นมาทีละเส้นนะคะ แต่ละมุมก็จะทำการจัดเส้นไปด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเราก็สานมาจนบรรจบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเส้นโดยการล็อกเส้นเข้ามาก่อนนะคะ มุมนี้จะล็อกทุกเส้นนะคะ สอดล็อกลักษณะดังนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาดึงเส้นให้กระเป๋ามีความเรียบเนียนนะคะ หรือจัดเส้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาสอดเส้นที่บรรจบกันนะคะ โดยการค่อยๆสอดไปทีละเส้นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อน เราก็จะทำการสอดลักษณะแบบนี้นะคะ ไปจนสุดตัวกระเป๋าเลยนะคะ พอเราสอดเส้นที่บรรจบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดังนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆสอดด้านข้างมาสักประมาณ สี่ห้า เส้นนะคะ เพื่อส่วนที่บรรจบกันจะได้มีความแน่นหนาถาวรแล้วก็ไม่หลุดนะคะ ก็ค่อยๆสอดแบบนี้นะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้กรรไกรตัดเส้นส่วนเกินทิ้งนะคะ ค่อยๆตัดทีละเส้นนะคะ ตัดให้มีความเรียบเนียนด้วยนะคะ ถ้าเราตัดไม่เรียบเนียนเส้นที่บรรจบกันเขาก็จะโผล่ได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้วิธีการตัดให้ชิดๆนะคะ หลังจากที่เราตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่บรรจบด้านในก็ทำการตัดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการเก็บขอบปากนะคะ คลิปเก็บขอบปากนะคะของเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปนะคะ เพราะจะทำให้คลิปวิดีโอของเรายาวเกินไปนะคะ หลังจากที่เราเก็บขอบปากเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ได้ตัวกระเป๋ามาแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่หูจับนะคะ วันนี้เราจะใช้หูจับสายยางนะคะ โดยการสอดเส้นสีส้มนะคะ เข้าไปด้านในโดยการถักเป็นเปียสี่นะคะ แล้วก็จะใช้กระดุมแป๊กมาตีนะคะ ใช้อยู่ แปด ตัวนะคะ ขนาด สิบสามคูณสิบสอง นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตียึดนะคะ และขั้นตอนการทำกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ใส่หูจับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ออกมาแล้วนะคะ กระเป๋าสานพลาสติก ลายนี้สวย